แวบไปอยู่ตาตุ่มเลยนะทุกคนนะเออใจหายแวบไปอยู่ตาตุ่มเลยดีนะได้เอี่ยวสอง ต่ำต่ออีกนะทุกคนนะโอ้โห เนี่ยต่ำต่ำเลยตอนนี้ต่ำกำลังไหลเออต่ำเอี่ยวสองสามสี่ค่ะเออเอี่ยวสองสามสี่ค่ะพอเบาๆอุ้ยโบนัสเข้าสองนะคูณสี่เลย เอี่ยวสองสองอุ้ยเต็มเต็มเลยทุกคนเอ้ยเต็มแถบนี้เลยโอ้ทั้งเต็งทั้งโต๊ะโอ้โหบวกมาสามพันแล้วอ่ะ
หนึ่ง สอง สอง
อุ้ยเอาเรื่องนะ โอ้ยเอาเรื่องนะกราฟเนี่ยคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องสี่คนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะรอบนี้อยู่กับน้องในเกมไฮโลไทยค่ะจะอยู่ที่ค่ายคิงเมดานะคะทุกคนค่ะรอบนี้น้องพกทุนมา สองพัน บาทขอไปที่ห้องสี่ก่อนละกันค่ะทุกคนค่ะห้องเซียนโคตรนั่นเองโอ้โหจากรอบที่แล้วก็มาห้องเซียนโคตรนะโอ้โหบวก บวกยับยับเลยทุกคนเอ้ยมาปูปังปุริเย่รอบนี้ก็มาอีกสักรอบหนึ่งทุกคนโอ้โห bet เดี๋ยวนะสีขอดูก่อนเออเอาเป็นสองร้อยเหมือนเดิมก่อนแล้วกันทุกคนโอ้โหประเดิมเลยอะไม่พูดพร่ำทำเพลงไฮโลไปก่อนเลยไฮโลสูงนะ เออเพราะว่า ไฮโลไฮโลสูงสี่เออถ้าตามกราฟก็คือ ต่ำสองตาติดนะอันนี้ดูสถิติไปก่อนต่ำสองตาติดมันตัดสูงนะลองเย็บเย็บดูก่อน สี่สี่ห้าอ่ะโอเคสูงนะทุกคนโอ้โห
สี่สี่ ห้า
ไม้แรกก็โอเคนะทุกคนนะเออประเดิมไม้แรกก็คือสวยเลยทุกคนเอ้ย ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆรอบนี้ก็ตัดต่ำเลยขอตัดต่ำถ้าต่ำนี่ส่วนมากจะเป็นเอี่ยวนะเออสีขอไปต่ำเอี่ยวแล้วกัน เบาๆก่อนนะทุกคนค่ะเออเกมนี้ โบนัสนี่ถ้ามีเข้าก็คือเข้าจุกๆเลยนะทุกคนนะอุ้ยโบนัสคูณสิบไม่เข้าไม่เป็นไรเอาสองสี่ไปก่อนแล้วกัน สองสี่หก
สองสี่หก
โอ้ ย มันมันไหลสูงนะทุกคนนะโอ้โหเออ ไหลสูงสีก็ขอย้ำเหมือนเดิมนะ อืม สูงเอี่ยวค่ะเออ เอ้ยไม่ใช่ดิ ตามโอ้โหขออภัยด้วยนะทุกคนนะโอ้โหตามค่ะทุกคนค่ะตามตามเอี่ยวเอี่ยว เอี่ยวหกค่ะทุกคนเออเผื่อมันจะชะแวบไปอุ้ยโบนัสคูณสิบเข้าเอี่ยวหกนะอุ้ยแต่สี่ เอี่ยวสามสี่อู้โอเคสวยนะทุกคนนะ
หนึ่ง สามสี่
เออได้ต่ำ ได้ต่ำมานะเอ้ยได้เอี่ยวโอ้ยต่ำเอี่ยวทุกคนค่ะ โอ้ย ทั้งเต็งทั้งโต๊ะเลยทุกคนรอบนี้ก็ต่ำเอี่ยวสามค่ะทุกคนค่ะต่ำเอี่ยวสามสี่สี่ขอตามก่อนนะทุกคนนะเออไม่พูดพร่ำทำเพลงขอตามก่อนเลยกันค่ะทุกคนค่ะ ลองตามดูเรามาลองตามมันดูกันนะ เออ ถ้าไม่ได้นี่เราก็ต้องตัดนะอุ้ยโบนัสเข้าแล้ว หกอุ้ยเห็นหัวมาปิดเลยเอี่ยวสองหกอุ้ยโอเคหวานหวาน
หนึ่ง สองหก
โอ้โหไปกันต่อนะไปกันต่อไปได้นะทุกคนนะเออ เปิดหัวมาเจอหกคือแบบใจหายแวบไปอยู่ตาตุ่มเลยนะทุกคนนะเออใจหายแวบไปอยู่ตาตุ่มเลยดีนะได้เอี่ยวสอง ต่ำต่ออีกนะทุกคนนะโอ้โห เนี่ยต่ำต่ำเลย ตอนนี้ต่ำกำลังไหล เออ ต่ำเอี่ยวสองสามสี่ค่ะ เออ เอี่ยวสองสามสี่ค่ะ พอเบาๆ อุ้ยโบนัสเข้าสองนะ คูณสี่เลย เอี่ยวสองสองอุ้ยเต็มเต็มเลยทุกคนเอ้ยเต็มแถบนี้เลย
หนึ่ง สอง สอง
โอ้ทั้งเต็มทั้งโต๊ะโอ้โหบวกมาสามพันแล้วอ่ะ อุ้ยเอาเรื่องนะ โอ้ยเอาเรื่องนะกราฟเนี่ย โอ้เทคนิคกราฟเลย เทคนิคกราฟของสีคือไล่ดูเอานะ วิเคราะห์เลย รอบนี้สีขอตัดไปสูง เออ วิเคราะห์ วิเคราะห์อะไรอะ วิเคราะห์กราฟค่ะ โอ้โห ไปปัวเลย เออไฮโล สูง สูงสี่ห้าหกแต่ติดสี่ห้าเยอะๆนะทุกคนนะ เอี่ยวสี่ห้าอุ้ยมันไหลต่ำ
หนึ่ง สี่ห้า
มันไหลต่ำอุ้ยแต่วาสนายังได้สี่ห้านะทุกคนนะ เออสี่ห้าอ่ะ สีไปสูงแต่สีได้ ได้บวกมาพันสองนะทุกคนนะ เออสวยนะทุกคนนะ โอ้โห วาสนาสี่ห้าไงทุกคน โอ้โหสี่ห้านี่เข้าเต็มๆเลย รอบนี้ก็ตามต่อ เออ ติดต่ำแล้วละกัน เอี่ยวสองสามเน้นๆเลยเน้นๆเน้นๆเอี่ยว อืมเอี่ยวสองสามเน้นๆสองสามห้าอุ้ยเน้นๆเลยทุกคนเอ้ยสองสามเน้นๆเลย
สอง สาม ห้า
ปิดจบอย่างสวยงามโบนัสคูณสิบมั้งเนี่ย โอ้โห ไหลต่ำห้าตาติดทุกคนค่ะ ปิดจบสองสามกันทุกคน โอ้โหกำไรสองพันบวกมาหมื่นแปดแล้วโอ้ยห้องเซียนโคตรนี่โคตรตึงโคตรสุดเลยนะทุกคนนะ โอ้โหปังปุริเย่เกินรอบนี้ โอ้โหเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้สีฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้สีด้วยนะคะ ส่วนใครอยากนิ้มอยากลองจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆ แล้วอยากให้สีทำทุนเท่าไหร่ คอมเมนต์ไว้เลยค่ะ แล้วไว้เจอกับสีใหม่คลิปหน้าค่ะ